สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทวดาชวนสวดเมตตาใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นบทคัดย่อจากการบันทึกคำบอกเล่าพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญนั่นเองค่ะ แม่ชีคนหนึ่งชื่อแม่ชีก้อนทองปานเนน แม่ชีคนนี้เคยไปมาหลายสำนัก วันหนึ่งก็มาขออยู่ที่วัดของอาตมา อาตมาก็บอกว่าโยม วัดนี้ไม่มีสำนักชี และก็ไม่มีกุฏิชีอยู่ แต่ถ้าโยมไม่กลัวผี ก็อยู่ห้องว่างบนศาลา มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง แม่ชีก็ตกลงอยู่บนศาลา อาตมาได้เดินจงกรมและนั่งปฏิบัติภาวนาหนึ่งเดือนผ่านไป โยมแม่ชีก็มาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อ ฉันจะลำบากเสียแล้ว อาตมาถามว่า ลำบากนี่เรื่องอะไร แม่ชีบอกว่า เทวดามารบกวน อาตมาถามว่า เทวดามารบกวนเรื่องอะไร แม่ชีบอกว่า เทวดามาขอชวนสวดมนต์ อาตมาบอกให้ถามเทวดาดูซิว่า เทวดาอยู่ที่ไหนและมาชวนให้สวดมนต์บทอะไร แม่ชีก็ถามเทวดาอีก เทวดาก็บอกแม่ชีว่า มาอยู่ที่ต้นพิกุลข้างโบสถ์ เพราะโดนสาปมาจากสวงสวรรค์ ซึ่งถูกทำโทษเพราะทำผิดประเวณีนางฟ้า จึงโดนสาปแล้วให้มาสถิตที่ต้นพิกุลเป็นเวลาหนึ่งร้อยปี จากนั้นก็บอกให้สวดมนต์บทเมตตาใหญ่ อาตมาถามแม่ชีว่ามาชวนสวดมนต์เวลาไหน แม่ชีก็บอกว่ามาชวนสวดมนต์เวลาเที่ยงคืน เทวดาจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้า เทวดาก็ยังบอกเคล็ดลับอีกว่าถ้าหากบ้านไหนมีเครื่องสักการะบูชาพระพุทธรูปเปรียบเสมือนเป็นประติมากรรมแทนองค์พระพุทธเจ้าแล้ว แล้วสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ เทวดาก็จะมาสถิตเรียกว่าเทพสถิต แต่ถ้าหากบ้านไหนไม่มีเครื่องรางสักการะบูชา ไม่สวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนกับว่าไม่มีเทวดามาสถิต แล้วเทวดาบอกอีกว่าบ้านไหนเอาใจใส่สวดมนต์ไหว้พระ จะมีเทวดาร่วมสวดมนต์ด้วย บ้านนั้นจะมีเทวดาไปอยู่รักษาคุ้มครองทั้งครอบครัว และยังบอกอีกว่าคนเรามีเทวดาประจำตัวประจำวันเกิดทุกคน ถ้าเทวดาวันเกิดออกไปเมื่อใดมักจะถึงกับความตาย ถ้าหากเทวดาองค์ต่อไปไม่รักษา แม่ชีก้อนทองสวดมนต์ผ่านไปหนึ่งปีก็มีความชำนาญจนสามารถพูดคุยกับเทวดาได้อย่างมีความคุ้นเคย และสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ล่วงหน้า ซึ่งเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่ง ทั้งๆที่แม่ชีก้อนทองอ่านหนังสือไม่ออกเลย ในการต่อมาอาตมาก็ได้ให้แม่ชีก้อนทองสวดมนต์ให้ฟัง อาตมาก็ไม่แน่ใจจึงไปหาซื้อตำราแถวเสาชิงช้าถามว่า บทสวดมนต์เมตตาใหญ่ เขาบอกว่าไม่มีอาตมาก็เลยไปหาท่านพระครูประหลัดแห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม ปัจจุบันเป็นเจ้าพระคุณไปแล้ว ท่านพระครูประหลัดก็ให้ยืมหนังสือพุทธาภิเษกฉบับสมเด็จพระสังฆราช ค้นหาดูก็พบอยู่ที่บทต่อท้ายมหาพุทธาภิเษก ต่อมาเช้าวันหนึ่ง ต้นพิกุลเทพสถิตก็โค่นลงอย่างสนั่นสนั่นหวั่นไหว โดยไม่มีลมพายุเลย อาตมาก็ไปเปิดสมุดบันทึกดูเหตุการณ์ทั้งหมดก็ครบกำหนดหนึ่งร้อยปี พอดีที่เทวดาโดนสาปมาจากสวรรค์ และภายหลังแม่ชีก้อนทองก็มีสำนักชีอยู่และแม่ชียังยืนยันก่อนตายว่าเป็นความจริง ยังใช้ได้ที่เทวดาจะไปร่วมสวดมนต์ต่อตามบ้าน ในเวลาเที่ยงคืน เทวดายังบอกต่อไปอีกว่า บ้านไหนมีเครื่องสักการะบูชาไม่สะอาด แล้วตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระมีคนนอนอยู่ เทวดาไม่เข้าร่วมสวดมนต์แน่นอน บ้านไหนหมั่นสวดมนต์เทวดาจะร่วมสวดมนต์ทุกคืนและคุ้มครองรักษา